วิถีไทย วิถียอง บ้านสันทางหลวง แต่ก่อนนี่แม่หลวงเขาถิ่นฐานเดิมนี่เปิ้นฮ้องว่าต้นตระกูลเนาะ จะอยู่ตี้สิบสองปันนาประเทศจีน ซึ่งแม่หลวงเขาเปิ้นบ่ได้ฮ้องกลุ่มคนของแม่หลวงเขาว่าเป๋นคนยอง เปิ้นฮ้องว่าเป๋นคนไทลื้อ แล้วต่อมาก็ได้ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ตี้เมืองยองประเทศพม่านะเจ้า ซึ่งหัวหน้าคณะเปิ้นก็เลยตั้งจื้อว่า อ๋อ หมู่นี้มันเป๋นคนยอง คนยอง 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 เอี้ยนอี้นะเจ้า แต่ว่าคนไทลื้อ ณ ปัจจุบันน่ะ เขาจะฮ้องกลุ่มคนของแม่หลวงเขาว่าเป๋นลื้อเมืองยอง ก็คือเป๋นคนลื้อจากสิบสองปันนาย้ายมาอยู่ตี้เมืองยองประเทศพม่า ถ้ามาแอ่วบ้านสันทางหลวง เฮาจะต้อนฮับแบบอิ่มต๊อง อิ่มใจ๋ แล้วก็อิ่มปัญญาตี้สันทางหลวงเจ้า
อันไหนใจ๊ได้ก็เอาหม้อ
น้ำพริกน้ำผักแบบส้มมาก กินแล้วโอ้ยเชี่ย
Perfect. เอา
อันนี้ตำแล้วนะ เอาละ อันนี้บ่ได้ตำ อันนี้ข้าวเหนียว อันนี้ข้าวเหนียว
ขอบคุณค่ะ โอ้
คุณแม่ก็ปันใหญ่ปันสูงนะเจ้า
แม่ปันแก่